สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เกือบห้าทุ่มแล้วนะครับ เพิ่งจะได้ขึ้นมาที่ห้องพักนะครับ ก็ มาสอนหนังสือที่จังหวัดปัตตานี เขาบอกว่าโอ้โหบรรยากาศน่ากลัวมากอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วจังหวัดปัตตานีหลังจากที่ได้มาอยู่วันนี้ทั้งวันนะครับ ไม่ได้น่ากลัว อย่างที่คิดเลยนะครับ ก็ พอขึ้นมาแล้วผมอยากให้ดูห้องพักที่โรงแรม ซี เอส ปัตตานีว่าเป็นห้องพักที่ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้ลองชม ดูนะครับว่าห้องพักเป็นยังไงบ้าง เป็นโรงแรมชั้นหนึ่งของที่นี่ครับ เผื่อได้มาที่ ปัตตานีจะได้มาพัก ครับครับก็นี่ฮะห้องพักของโรงแรม ซี เอส ปัตตานี ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาทักทายนะครับแหมพี่หมวด นี่ฮะห้องพักดีมากเลยนะครับเนี่ยผมไม่คิดว่าโรงแรม ซี เอส ปัตตานีจะมีห้องพักที่ดีขนาดนี้นะครับ เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดของที่นี่ฮะ นี่ครับดูเนี่ยเตียงนี่ห้องเตียงเดี่ยวนะครับ ดูเนี่ยดูเตียง สุดยอดมาก นะครับ เตียงที่พัก มาดูจากมุมนี้นะครับ เตียง เห็นเขาบอกว่า ข้างหลังเนี่ยเคยโดนระเบิดนะฮะเห็นเขาบอกนะครับ แต่ว่าก็มาดูนี่ดีกว่ามีโต๊ะทำงาน เขียนหนังสือด้วยนะครับเขียนหนังสือด้วย จริงๆเหตุการณ์ก็สงบแล้วนะครับ นั่งก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลย มีโต๊ะเขียนหนังสือ นะครับทีวี ชั้นหนึ่งเลยโรงแรมฮะ แล้วก็มีกาแฟ ให้ชงตอนเช้าๆนะครับ น้ำเปล่าสองขวด มีเบียร์ไหม อ่ะไม่มีครับมีน้ำหวานให้ ครับอ่ะ มีหมอน มี ที่เป่าผมหรือเปล่า เนี่ยห้องพักสะดวกสบาย ดูซิที่เป่าผมมีไหม โอเค ตรงนี้ เตียงเดี่ยวนะครับ มาดูห้องน้ำกันบ้าง ซี เอส ปัตตานีห้องพักดีมากครับ อ๋อมีเครื่องทำน้ำร้อนนะครับ ทำน้ำร้อน ไม่ใช่น้ำร้อนนี่เครื่องต้มกาต้มน้ำเอ่อห้องน้ำดีมากนะสะอาดสะอ้านเชียว แล้วนี่มีอะไรให้บ้างล่ะ นี่เป็นแชมพูครับ เจลอาบน้ำ มีตัวโอ้โห เอ่อมี คำถามมาว่ากลัวไหมครับมาที่ ที่ซีเอสนี มาปัตตานีครับไม่น่ากลัวอย่างที่คิดไว้เลยนะครับเมืองเจริญมาก แล้วก็วันนี้ผมไปที่วัดช้างให้นะครับถ้าตามดูใน Facebook ของผมแล้วไปวัดช้างให้กลับมาที่ มัสยิดกรือเซะ แล้วก็ไป ไหว้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวแล้วก็ไปมัสยิด มัสยิดกลางปัตตานีสวยงามมากครับเป็นจังหวัดที่พูดถึงก็ สวยงามนะครับแล้วก็มีแม่น้ำปัตตานีออกไปที่ท้องทะเลได้ แล้วก็ที่โรงแรม ซี เอส ปัตตานีก็อาหารก็อร่อยนะครับแล้วก็ห้องพักก็ดีมากเลย นี่ครับ ก็ถ้าเกิดมาที่ปัตตานีก็เชิญ เพื่อนๆได้มา พักที่นี่กันนะครับพรุ่งนี้ผมก็จะสอนหนังสือที่นี่ครับ ให้กับทางสสวนะครับซึ่งอยู่ในกระทรวงอุตสาหกรรมให้กับ เอส เอ็ม อี โอ ท็อป แล้วก็เกษตรกรที่มาจากสามจังหวัดภาคใต้นะครับ บอกว่าอาจารย์อย่าลืมรีวิวอาหารด้วยนะครับอาหารที่ปัตตานีอร่อยได้เลยครับ ก็ขอบคุณที่แนะนำนะครับขอบคุณที่แนะนำ ก็เดี๋ยวผมก็ จะพักผ่อนแล้วนะครับก็นั่งคุยกับ อาจารย์ที่มาด้วย หลายท่านเลยนะครับทั้งอาจารย์วิรยุทธ์เชื้อไทย และอาจารย์วรันนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาทักทายยามดึกนะครับ แล้วก็เข้ามาชมใน การถ่ายทอดสดในครั้งนี้ครับก็ ขอให้ทุกท่านพักผ่อนหลับอย่างมีความสุขนะครับก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูรีวิวโรงแรม ซี เอส ปัตตานี ภาคใต้ของ ประเทศไทยครับสวยงามนะครับจังหวัดปัตตานี ก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วพรุ่งนี้ เดี๋ยวในงานของบรรยายก็จะถ่ายทอดสด ให้ทุกท่านชมนะครับราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ